สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่เลเวลที่สองนะคะ ในบทของเรื่องที่ชื่อว่า This is heradity กรรมพันธุ์ที่ฉันต้องรู้นะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือนักเรียนจะสามารถอธิบายการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมทางโครโมโซมเพศและโครโมโซมร่างกายได้นะคะ และนักเรียนสามารถสร้างแผนผังพันธุประวัติ แสดงโอกาสการเกิดโรคทางพันธุกรรมของรุ่นลูกจากรุ่นพ่อแม่ได้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ จากการที่เราได้เรียนเรื่องโครงสร้างของยีนโครโมโซมและ ดี เอ็น เอ แล้วนะคะ ถ้าเกิดสังเกตบุคคลในครอบครัวเนี่ยจะพบว่ามีบางลักษณะที่ที่คล้ายพ่อคล้ายแม่หรือบางลักษณะที่แตกต่างนะคะ ทั้งนี้นี่เป็นผลจากการที่เกิดการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมจากพ่อแม่มาสู่ลูกนะคะ เราจะเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เมื่อเทียบดูลักษณะจากพ่อแม่และลูกแล้วเนี่ย ดูจากภาพนี้นักเรียนคิดว่าเด็กคนใดเป็นลูกของสามีภรรยาคู่นี้คะ ถูกต้องนะคะ เด็กคนที่หนึ่งดูจากอะไรคะ ดูจากลักษณะ ของฟีโนไทป์หรือลักษณะภายนอกที่มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายพ่อกับแม่ถูกต้องไหมคะ อ่านะคะ ทีนี้เนี่ย เราจะศึกษาเรื่องโครโมโซมเนี่ย ก็คือศึกษาได้จากการดูจำนวนแล้วก็รูปร่างของโครโมโซมนะคะ ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ เราจะเรียกการนำโครโมโซมมาศึกษานี้ว่าการทำแคริโอไทป์นะคะ ทำให้ทราบว่ามนุษย์เรานี้เนี่ยมีจำนวนโครโมโซม สี่สิบหก แท่งหรือ ยี่สิบสาม คู่นะคะ แบ่งออกเป็นโครโมโซมร่างกายหรือออโตโซม ยี่สิบสอง คู่ และโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบสาม เรียกว่าโครโมโซมเพศนะคะ ถ้าเป็นเพศชายก็จะเป็น เอ็กซ์ วาย ส่วนผู้หญิงก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แบ่งออกเป็นเซลล์อสุจิแล้วก็เซลล์ไข่นะคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมทางโครโมโซมร่างกายนะคะ อาจจะสามารถพบได้ทั้งในรูปแบบของแอลลีลเด่นและแอลลีลด้อยซึ่งเป็นความผิดปกตินะคะ ซึ่งแอลลีลด้อยเนี่ยจะแสดงลักษณะความผิดปกติออกมาก็ต่อเมื่อคู่ของยีนนั้นเป็นแอลลีลด้อยทั้งคู่นะคะ แต่ถ้ามีแอลลีลด้อยแอลลีลเดียวอาจจะไม่แสดงความผิดปกติออกมาเนื่องจากแอลลีลเด่น นะคะจะข่มแอลลีลด้อยอยู่ด้านหน้าของคู่แอลลีลนะคะ ยกตัวอย่างการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นความผิดปกตินะคะ อย่างแรกเลยก็คือโรคผิวเผือกนะคะ ผิวเผือกเป็นความผิดปกติบนแอลลีลด้อย ความผิดปกติเกิดจากยีนที่ควบคุมการสร้างเม็ดสีในร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถผลิตสีเมลานินออกมาได้ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีผิวที่ขาวกว่าปกตินะคะ อาจจะพบผิวเผือกได้ทั้งในสัตว์และในมนุษย์นะคะ ถัดมาเป็นโรคนิ้วเกิน เป็นความผิดปกติของแอลลิวเดนนะคะ ซึ่งมีจำนวนนิ้วจะเกินกว่าปกติเป็นติ่งเนื้อออกมาแบบนี้นะคะ ถัดมาคือโรคทาลัสซีเมียนะคะ ทาลัสซีเมียเป็นความผิดปกติของแอลลิวดอย เกิดจากยีนที่ควบคุมการสร้างโปรตีนฮีโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยผิดปกติทำให้เกิดภาวะโลหิตจางนะคะ เฮโมโกลบินเนี่ยเป็นโปรตีนสำคัญในเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ ที่ทำหน้าที่นำแก๊สออกซิเจนไปสู่เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย ดังนั้นเมื่อเป็นโรคทาลัสซีเมียแล้วนะคะ ผู้ที่เป็นทาลัสซีเมียก็จะมีภาวะซีดนะคะ ถัดจากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่ควบคุมด้วยยีนบนโครโมโซมร่างกายแล้ว เราจะมาดูกันที่ความผิดปกติบนโครโมโซมเพศบ้างนะคะ โครโมโซมเพศของเพศหญิงที่เป็นโครโมโซมแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ และผู้ชายที่เป็นโครโมโซมแบบ เอ็กซ์ วาย นะคะ ยีนที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดบนโครโมโซมเพศจะเป็น X-linked ยีน หมายความว่าเป็นยีนด้อยที่จะถ่ายทอดผ่านทางโครโมโซม X เท่านั้นนะคะ ดังนั้นยีนของโครโมโซม X ในเพศชายเนี่ยก็เลยจะไม่มีคู่เพราะว่าวางได้ตำแหน่ง X ตำแหน่งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มีโอกาสแสดงออกมาได้เต็มที่มากกว่าเพศหญิง ซึ่งแอลลิวดอยอาจจะไปแอบอยู่ที่ตำแหน่ง X ที่เป็นอยู่ด้านหลังนะคะ ลักษณะแรกเลยที่ผิดปกตินะคะ ก็คือการที่เป็นโรคตาบอดสีนะคะ color blindness เนื่องจากตาบอดสีเนี่ยคือความผิดปกติของยีนที่ควบคุมลักษณะที่เป็นยีนด้อยที่อยู่บนโครโมโซม X นะคะ โดยจะกำหนดให้ยีนนะคะเป็นตัว C นะคะ เป็นตัว C ถ้าเกิดว่าเป็นตัว C ใหญ่ หมายความว่ามีลักษณะปกติ ถ้าเกิดว่าเป็น C ที่เป็นตัวพิมพ์เล็ก หมายความว่าผิดปกตินะคะ ซึ่งผู้หญิงนะคะจะมี X สองตำแหน่งอย่างที่ได้บอกไปแล้ว ดังนั้นเพศชายที่เป็นโรคตาบอดสีจึงมีโอกาสมากกว่าเพศหญิงนะคะ ลักษณะที่ถ่ายทอดบนโครโมโซมเพศนะคะ ดังนั้นการแสดงออกในแต่ละเพศจะแตกต่างกันนะคะ เพราะผู้หญิงมีโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดังนั้นแอลลีลที่ควบคุม X ของพ่อและแม่คนละหนึ่งแอลลีลอาจจะได้ความผิดปกติมาทั้งสองนะคะ แต่ในเพศชายเนี่ยมีแค่ เอ็กซ์ วาย ดังนั้นเนี่ยแอลลีลบนโครโมโซม X จะได้มาจากแม่เท่านั้นนะคะ ส่วน Y มาจากพ่อ เนื่องจากผู้ชายเนี่ยมีแอลลีลบนโครโมโซม X แค่แอลลีลเดียว ดังนั้นจึงสามารถแสดงลักษณะที่ผิดปกติออกมาได้ทันทีเลยเมื่อปรากฏแอลลีลด้อยบนโครโมโซม X นะคะ ดังแผนผังที่ครูให้ดูตรงนี้นะคะ จีโนไทป์ของผู้ชาย ผู้หญิง และฟีโนไทป์ที่แสดงออกมานะคะ เพศชายเป็น เอ็กซ์ วาย และนะคะผู้หญิงเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ผู้ชายถ้าเป็น X C เล็ก Y ค่ะแสดงว่ามีแอลลีลด้อย ผู้ชายจะมีฟีโนไทป์ที่ตาบอดสี ผู้หญิงถ้าเป็น X C เล็ก X C เล็ก ฟีโนไทป์จะออกมาเป็นตาบอดสีเช่นกันนะคะ ส่วนเพศชายถ้าเป็น X C ใหญ่ Y นั่นหมายความว่าจะมีลักษณะปกติไม่เป็นตาบอดสีแน่นอนนะคะ แต่ผู้หญิงสามารถเป็นได้ทั้ง X C ใหญ่ C เล็ก และ X C ใหญ่ C ใหญ่ ซึ่ง X C ใหญ่ C เล็กนี้ สายตาจะออกมาเป็นปกติ แต่จะเป็นปกติแบบเป็นพาหะเนื่องจากมียีนด้อยแฝงอยู่ข้างหลัง แต่ก็มียีนเด่นที่ข่มอยู่ด้านหน้าทำให้ลักษณะตาออกมาเป็นตาที่ปกตินะคะ เรามาฝึกการคิดกันหน่อยนะคะ กับคำถามท้าทายการคิดขั้นสูงนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าถ้าแม่เนี่ยเป็นพาหะของโรคตาบอดสี แต่งงานกับพ่อที่มีตาปกติ ครูถามว่าลูกของพ่อแม่คู่นี้จะมีจีโนไทป์เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ X C ใหญ่ X C เล็ก และ X C ใหญ่ Y นี่คือจีโนไทป์ของพ่อและแม่จากโจทย์ถูกต้องไหมคะอ่านะคะเมื่อได้จีโนไทป์ของพ่อและจีโนไทป์ของแม่แล้วนะคะ ให้ดึงเซลล์สืบพันธุ์ออกมา เซลล์สืบพันธุ์ของแม่มีได้สองแบบก็คืออ่าดึงออกมาแอลลีลตัวที่หนึ่ง X C ใหญ่ และ X C เล็ก ของคุณพ่อนะคะ X C ใหญ่และ Y นะคะอ่าทีนี้เราเอาเซลล์สืบพันธุ์ที่เราจับแยกมาของแต่ละคนนะคะ เอามาจับคู่ใหม่ได้สี่คู่ดังนี้นะคะ เริ่มจาก X C ใหญ่ ตรงนี้นะคะ X C ใหญ่ตรงนี้ ของแม่จับกับ X C ใหญ่ของพ่อ ได้เป็นจีโนไทป์ตัวที่หนึ่ง X C ใหญ่ X C ใหญ่ ตัวที่สอง X C ใหญ่ ถ้าจับคู่กับ Y จะได้ X C ใหญ่ Y ถัดมาตัวที่สองของแม่เอาไปจับกับของพ่อทั้งสองตัวนะคะ X C เล็ก จับกับ X C ใหญ่ สลับที่เล็กน้อยเพื่อให้ยีนเด่นอยู่ด้านหน้ากลายเป็น X C ใหญ่ X C เล็ก ถัดมาตัวสุดท้าย X C เล็ก จับกับ Y ได้โอกาสของลูกคนสุดท้ายคือ X C เล็ก Y ดังนั้นนะคะ ในโอกาสการเกิดลูกในแต่ละครั้ง เกิดลูกออกมาครั้งที่หนึ่ง โอกาสที่ลูกจะออกมาเป็นจีโนไทป์แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม และแบบที่สี่ โอกาสของครั้งที่สองที่เกิดลูกออกมานะคะ ฟีโนไทป์จะเกิดครั้งที่สอง แบบที่สอง แบบที่สาม หรือแบบที่สี่นะคะ อ่ะนะคะ ทีนี้ฟีโนไทป์ที่ออกมา X C ใหญ่ X C ใหญ่ ลูกสาวจะเป็นคนที่มีสายตาปกตินะคะ หรือลูกอาจจะเกิดมาแบบที่สองคือ X C ใหญ่ Y ลูกชายตาปกติ อาจจะออกมาเป็นแบบที่สามก็ได้ X C ใหญ่ X C เล็ก คือลูกสาวที่ตาปกติแต่เป็นพาหะ หรือแบบที่สี่คือ X C เล็ก Y ที่ลูกชายตาบอดสี เพราะฉะนั้นวิเคราะห์ออกมาแล้วแสดงว่าลูกชายที่เกิดมานะคะ โอกาสตาบอดสีมีอยู่ร้อยละห้าสิบ ส่วนลูกสาวตาปกติทุกคนนะคะ แต่มีโอกาสที่เป็นพาหะของโรคตาบอดสีอยู่ในนั้นอีกร้อยละห้าสิบเช่นกันเห็นไหมคะอ่าเราลองมาทดสอบตาบอดสีกันหน่อยค่ะ ว่าเอ่อจากการอ่านตัวเลขในภาพนี้นะคะ มีภาวะตาบอดสีหรือไม่ นักเรียนเห็นไหมคะโรคตาบอดสีนะคะ จะเกิดจากความผิดปกติของเซลล์รูปกรวย ซึ่งเป็นเซลล์ประสาทในม่านตาที่มีความไวต่อแสงสีต่างๆนะคะ แต่ว่าทำให้ดวงตาเนี่ยมันไม่สามารถมองเห็นสีบางสีได้นะคะ โดยเซลล์ที่ผิดปกติคือเซลล์รูปกรวยที่ไวต่อแสงสีแดงและแสงสีน้ำเงินแล้วก็แสงสีเขียวนะคะ แต่ว่าเซลล์รูปกรวยที่พบความผิดปกติบ่อยๆ ก็คือเซลล์รูปกรวยที่ไวต่อแสงสีแดงแล้วก็สีเขียวทำให้เกิดโรคตาบอดสีเขียวกับสีแดง ซึ่งนักเรียนจะไม่สามารถแยกสีระหว่างสีแดงกับสีเขียวได้นะคะ ถัดมาเป็นโรคฮีโมฟิเลียนะคะ ฮีโมฟิเลียคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติในการกลายเป็นลิ่มเลือดเมื่อเกิดบาดแผลนะคะทำให้เลือดออกง่ายแล้วก็หยุดไหลยากนะคะ ลักษณะของฮีโมฟิเลียจะมีการถ่ายทอดลักษณะเดียวกันกับ ตาบอดสีนะคะนะเปลี่ยนลักษณะของตัวอักษรที่แสดงแทนจากตัว C color blindness เปลี่ยนเป็นตัว H ที่มาจากฮีโมฟิเลียนะคะ ดังนั้น X H ใหญ่จะแทนการควบคุมเม็ดเลือดตามปกติ ส่วน X H เล็กที่เป็นยีนด้อยจะเป็นยีนที่แทนคนที่เป็นโรคฮีโมฟิเลีย ดังนั้นเพศชาย จึงมี X H ใหญ่ Y และเพศหญิง X H เล็ก X H เล็ก จะ มีฟีโนไทป์ที่ตาบอดสี ส่วน X H ใหญ่ Y และ X H ใหญ่ X H เล็ก รวมถึง X H ใหญ่และ X H ใหญ่จะเป็นฟีโนไทป์ที่ตาปกติโดยจะมี X H ใหญ่และ X H เล็กนี้เป็น พาหะนำโรคนะคะ อ่านี่เป็นตัวอย่างการสร้างพงศาวลีนะคะ แผนผังพันธุประวัตินะคะ การถ่ายทอดโรคฮีโมฟิเลียของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครูมีให้ดูนะคะ แผนผังแบบนี้ถ้าเพศชายที่เป็นปกติผู้ชายจะใช้สี่เหลี่ยม ผู้หญิงจะใช้วงกลมเป็นสัญลักษณ์แทนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสี่เหลี่ยม แบบว่างเปล่า แสดงว่าเป็นผู้ชายปกติ ถ้าเกิดเป็นวงกลมที่ ข้างในว่างเปล่าแบบนี้เป็นผู้หญิงปกตินะคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมทึบ นะคะ จะเป็นผู้ชายที่เป็นโรค ส่วนถ้าเป็นวงกลมที่ระบายทึบก็จะเป็นผู้หญิงที่ เป็นโรคนะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์สากลนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นพาหะให้เป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมที่มีจุดอยู่ตรงกลางนะคะ ทีนี้เมื่อเราทราบข้อมูลของครอบครัวเราสามารถเอามาเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ได้นะคะ เป็นพ่อแม่นะคะ ลากเส้นถัดลงมาจากพ่อแม่ก็คือรุ่นของลูกมีกี่คนก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วถ้าลูกมีลูกอีกก็คือรุ่นหลานก็ลากแบบนี้ลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกแต่งงานกับคนภายนอกนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกันทางสายเลือดก็ลากออกมาตรงนี้นะคะอ่าส่วนถ้า เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือยังไม่ระบุนะคะ ถ้าระบุไม่ได้ให้ไล่เขียนจีโนไทป์นะคะ ไล่ลงมาจากพ่อรุ่นพ่อรุ่น หลานแล้วก็รุ่นเหลนนะคะ ลองดูว่าจะออกมาจีโนไทป์แบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราดูพ่อและแม่นักเรียนลองดูสิคะว่า พ่อและแม่น่าจะมีจีโนไทป์แบบใด และต้องเขียนจีโนไทป์ของพ่อและแม่ว่าอย่างไร เฉลยนะคะ พ่อกับแม่ พ่อต้องเป็น เอ็กซ์ วาย ถูกไหมคะ ซึ่งเป็น เอ็กซ์ วาย ที่เป็นผู้ชายปกติต้องเป็น X H ใหญ่ Y ส่วนแม่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่ เป็นพาหะนำโรคแน่นอนก็จะต้องเป็น X H ใหญ่และ X H เล็ก ถูกต้องไหมคะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วนักเรียนสามารถเขียนจีโนไทป์ของ รุ่นลูกที่เหลือได้ไหมคะ ไม่ยากนะคะ สามารถเขียนได้ ทั้งหมดลงมาจนถึงสุดท้ายเลย แล้วก็ลองดูว่านักเรียนเอ๊ะจะสามารถระบุจีโนไทป์ที่ไม่ได้บอกไว้ตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไร ไปลองทำดูนะคะ คำถามการคิดท้าทายขั้นสูงอีกอันหนึ่งนะคะ นักเรียนลองคิดดูซิว่าครูให้โจทย์มาว่าชายหญิงคู่หนึ่งเนี่ยแต่งงานกันนะคะ มีลูกสี่คน เป็นลูกชายสองคนและลูกสาวสองคน ซึ่งพบว่าลูกชายหนึ่งในสองเนี่ยมีภาวะบกพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกง่ายนะคะ จากข้อมูลข้างต้นเนี่ยครูถามว่าภาวะดังกล่าวเนี่ยมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอย่างไร และเพราะเหตุใดผู้ชายหนึ่งในสองเนี่ยจึงมีภาวะดังกล่าวนะคะ แต่ลูกสาวทั้งสองเนี่ยปกติ ลองคิดดูนะคะว่า ทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คำตอบนะคะ แนวคิดนะคะ เนื่องจากภาวะบกพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี เนี่ยมีการถ่ายทอดลักษณะทางโครโมโซมเพศ เหมือนทั้งฮีโมฟีเลีย เหมือนฮีโมฟีเลีย เหมือนตาบอดสี แล้วก็เหมือนกล้ามเนื้อลีบเลยใช่ไหมคะ ซึ่งจากข้อมูลข้างต้นเนี่ยชายกับผู้หญิงที่แต่งงานกันเนี่ยมีภาวะที่ปกติ แต่พอมีลูกและพบว่าลูกชายหนึ่งในสองผิดปกติ แสดงว่าลูกชายจะต้องได้รับยีนที่ผิดปกติจากโครโมโซม X ของแม่ เพราะได้ Y จากพ่อถูกต้องไหมคะ ทำให้ X จากแม่ที่เป็นยีนด้อยเนี่ยแสดงสภาวะผิดปกติออกมาทันทีนะคะ ดังนั้น จึงเป็นข้อสรุปที่ว่าแม่ของครอบครัวนี้เนี่ยมียีนผิดปกติแฝงอยู่หรือเป็นพาหะของภาวะบกพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี นั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเดี๋ยวไปทำกิจกรรมกันต่อในเลเวลถัดไปเลยค่ะ